โอเคสวัสดีครับเดี๋ยวดีๆครับเฮียใคร drop frame กูวะเน็ตมึงกากเองไม่ใช่เหรอ โอเคคำเตือนเหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายและคำที่รุนแรงทั้งนี้เพื่อความที่มัน ทั้งนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย And hello everyone, it's me onequestioned or you can call me Once. สวัสดีทุกคนผม Once onequestioned เองเรียกสั้นๆว่า Once ก็ได้ ทุกคนลองดูรูปนี้หน่อยครับผมลองหลีตาลองหลีตาดู ฮายโดนหลอก โอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เนื่องจากก่อนหน้านี้ในชุมชนของเรามีการโหวตเกิดขึ้น ซึ่งในหัวข้อที่เราชนะมานั่นก็คือ Animation นั่นเอง โดยจำนวนการโหวตที่ผมค่อนข้างที่จะคาดไม่ถึงเลยว่าคนมันจะเยอะขนาดนี้ แล้วก็เนื่องจากที่ผมตั้งโหวตไปแบบนั้นเนี่ย เพราะว่าผมเองก็รู้สึกว่าอยากที่จะขยายวงการ Animation ไทยเราสักหน่อย เพราะว่าวงการ Animation ไทยของเราเนี่ยมันช่างน้อยนิดซะเหลือเกิน เพราะว่าเราจะไปทางไหนเราก็เจอคนนั้น จะไปทางไหนก็เจอคนนี้แบบว่าสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผมเจออีกแล้วนะครับพี่อย่างเงี้ยเลย ผมรู้สึกว่าวงการ Animation ไทยเรามันจะกลมไปหน่อยว่ะ ซึ่งมันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่ผมจะมาสอนวิชาลับ มมันก็ไม่ลับนี่หว่าผมจะมาสอนวิชานิดๆหน่อยๆเพื่อที่จะล่อลวงพวกคุณเข้ามาในวงการนรกที่เรียกว่า Animation นั่นเอง <laughs> แล้วมึงก็มาตายกับกูนี่เออถือว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้พูด วงการ Animation เป็นวงการที่ค่อนข้างที่จะชิลแล้วก็สบายนะครับผม ผมไม่ได้พูดเลยเมื่อกี้นะ ผมไม่มีไม่มีไม่มีผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูด คือหลังจากการโหวตมาเนี่ยผมก็ได้ไปนั่งนอนคิดกินข้าวคิดแล้วก็อู้งานคิดมาพอสมควรจนทำให้ผมได้รู้ว่าเราอาจจะต้องเริ่มจากอะไรที่มัน basic ก่อน ซึ่งมา วันนี้เรามีผู้ต้องหาหนึ่งราย นั่นก็คือหัวข้อเฟรมนั่นเอง ใช่ครับเฟรม เอาล่ะเชิญตัวผู้ต้องหาเข้ามาได้เลย ตอกแตกตอกแตกตอกแตกเออผมทำอะไรผิดนะครับผมผมก็แค่อยู่เฉยของผม เอาล่ะคุณต้องหาเฟรมทุยทุยคุณมีความผิดดังนี้ โดยปกติแล้วเฟรมจะต้องมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ เฟรมในวงการ Animation แต่คุณนั้นดันอู้งานคุณเหลือแค่ สาม เฟรมแล้วแบบนี้กูจะดูยังไง ก็ผมงบไม่พอ หุบปากเจ้าไม่มีข้อแก้ตัวอะไรทั้งนั้น เจ้ารู้หรือเปล่าว่าเฟรมน่ะมันคือตัวที่มันทำให้ Animation ของเรามันลื่นขึ้นมาได้จำนวนเฟรมที่เยอะ Animation ก็ยิ่งลื่น แต่ปกติแล้วพื้นฐานเราต้องมีทั้งหมดยี่สิบสี่ เฟรม แต่แกมีแค่ สาม เฟรม แล้วแบบนี้ คนดูเขาจะดูยังไง แกดูสิ แกดูแกทำอะไรลงไป
อ่า คือว่าเฟรมคืออะไรเหรอฮะ
เป็นคำถามที่ดีมากคุณเจเดี๋ยว จูดี้ ช่วยผมหน่อยนะ แล้วก็ในท้ายสุดนี้ผม โอเคงั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเป็นคนอธิบายฉากนี้ให้เอง อย่างแรกเลยก็คือเฟรมก็คือภาพการเคลื่อนไหวอย่างหนึ่งที่เราสามารถเอามาเรียงต่อๆกันเพื่อที่จะกลายเป็นการเคลื่อนไหวในหนึ่งวินาทีได้ ซึ่งในหนึ่งวินาทีมีกี่เฟรมนั้น เราจะเรียกว่า frame rate นั่นเอง ซึ่งในที่นี้วงการ Animation ที่เป็นที่พื้นฐานมากที่สุดก็คือ ยี่สิบสี่ frame rate หรือก็คือ ยี่สิบสี่ ภาพในหนึ่งวินาทีนั่นเอง แต่ในกรณีของภาพยนตร์นั้นมักจะใช้อยู่ที่ หกสิบ frame rate เพื่อให้ความลื่นขึ้นนั่นเอง แต่สำหรับ Animation ของเรานั้นค่อนข้างที่จะมีเรื่องจำกัดเรื่องกับการผลิตและความคุ้มค่าขึ้นมา จากนั้นทำให้การที่เราผลิต ยี่สิบสี่ frame rate ได้ก็ถือว่าเต็มกลืนพอสมควรแล้ว และถ้าหากว่าเราเจาะเข้ามาใน frame rate แล้วเราก็จะเจอแต่ละเฟรมที่เป็นภาพเคลื่อนไหว ซึ่งแลกมาจากแรงกายและแรงใจของอนิเมเตอร์ที่เขายอมอดนอนเพื่อวาดให้นั่นเอง อย่างเช่นในตรงนั้น
ไอ้แม่งเอ้ย ทำไมจะต้องมาทำงานหนัก อ๋อพี่อย่างเงี้ยงานหนักเลยดิพี่วาดยี่สิบสี่รูปในหนึ่งวิเนี่ยนะพี่ใครจะไปทำได้
อ่าฮะ ก็อันนั้นก็อาจจะเป็นกรณีหนึ่ง แต่ว่ากรณีพื้นฐานของ Animation นั้นเขามักจะใช้สิ่งที่เรียกว่า on two หรือก็คือการวาดภาพเคลื่อนไหวทุกๆ สอง เฟรมนั่นเอง เขาจะไม่ได้วาดเป็นเฟรมเป็นเฟรม แต่ว่าทุกๆ สอง เฟรมจะมีการเคลื่อนไหวขึ้น หนึ่ง ภาพนั่นเอง ซึ่งการเคลื่อนไหวในทุกๆเฟรมนั้นมันก็ทำได้เหมือนกัน ซึ่งสิ่งนี้จะเรียกว่า on one นั่นเอง ก็คือการ animate ในทุกๆเฟรม แต่ว่านี่อาจจะเป็นกรณีแยกออกไปเพราะว่าเพราะว่าปกติใช้แค่ on two ก็เพียงพอแล้ว เอองั้นถ้าหนึ่งวิต่อหนึ่งเฟรมพองตาย ซึ่ง on one และ on two เขาซึ่ง on one และ on two เนี่ยเอาความจริงแล้วเราสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ อย่างเช่นจะมีบางกรณีที่บางฉากจะเป็น on two แต่เมื่อการเคลื่อนไหวเร็วขึ้นก็จะกลายเป็น on one แล้วได้กลับมาเป็น on two อีกครั้งนั่นเอง เราสามารถเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ เราสามารถเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ใน Animation ถ้าเราสังเกตมากพอ ซึ่ง Animation หน้าใหม่หลายๆคนนั้นมักจะผิดพลาดตรงที่ว่าไม่รู้จักกับ keyframe นั่นเอง ซึ่ง keyframe เป็นส่วนที่สำคัญมากๆใน Animation และผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันสำคัญยังไง แต่ก่อนอื่น คุณ keyframe กรุณาเข้ามาด้วยครับ
ห่าง
ทำไปเป็นหมาวะ keyframe เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดการเคลื่อนไหวหลักๆของ Animation แม้มันจะไม่ได้มีความลื่นไหลเลย แต่ถ้าหากว่าเราไม่มี keyframe แล้วก็เราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าการเคลื่อนไหวต่อไปของตัวละครเนี่ยควรจะไปในทิศทางไหนถึงจะเหมาะสม ไม่งั้นมันจะออกมามั่วนั่นเอง เก่งมาก
ก็นั่นแหละครับ ถึง Animation ของผมจะมีแค่สามเฟรม แต่ว่า Animation ของผมทั้งหมดเป็น keyframe หมดเลยนะครับ แล้วแบบนี้มันจะมีปัญหาได้ยังไงอะครับ
มึงไม่มี in between ไอ้เย็ดแม่ ขออธิบายเสริมนิดหน่อยสำหรับ in between เนี่ย in between ก็คือเฟรมที่แทรกเข้าไปใน keyframe นั่นเอง เพื่อให้ keyframe นั้นมีความลื่นไหลขึ้น โดยจำนวน in between นั้นยิ่งมากเฟรมก็จะยิ่งลื่นขึ้นนั่นเอง การเคลื่อนไหวของตัวละครก็จะเยอะขึ้น แต่ว่าระวังด้วยนะ ถ้า in between เยอะไปแล้วก็จะทำให้การเคลื่อนไหวของตัวละครนั้นออกมาช้าเลยล่ะ ซึ่งวิธีการที่เราจะวาด in between ได้มันก็ไม่ยากมากเลย ซึ่งก็คือเราจะต้องเปิด Onion Skin ซึ่งเจ้าหมอนี่เนี่ยจะเป็นการที่เราสามารถเห็นได้ว่าระหว่าง keyframe เนี่ยมีการเคลื่อนไหวยังไงบ้าง แล้วเราก็สามารถวาด in between ระหว่างนั้นได้นั่นเอง
อ๋อพี่แล้วอย่างงี้ผมจะวาดพื้นหลังยังไงอะพี่พี่ดูพื้นหลัง Animation นี่ละเอียดชิบหายเลยอะแล้วผมจะมาวาดเฟรมต่อเฟรมอย่างเงี้ยผมก็ตายดิพี่
อ่าฮะเป็นคำถามที่ดีมาก แต่โชคดีที่เราไม่ต้องทำแบบนั้น เพราะว่าสำหรับ Background Animation นั้น ถึงเราจะเห็นว่า Background มีการเคลื่อนไหว แต่แต่ความเป็นจริงแล้ว Background Animation นั้นมันไม่ได้วาดใหม่เลย มันก็แค่เป็นการวาดฉากที่ยาวมากๆ แล้วก็เอามาเคลื่อนไหวนั่นเอง มึงเอาจูดี้ออกไปสักทีดิ อะไรนะ อ๋อจริงสิ Animation แบบ loop งั้นเหรอ จะพูดว่ายังไงดีล่ะเจ้า loop เนี่ยก็คือการที่เราทำ Animation แบบวนซ้ำไปมา ซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นพบได้บ่อยๆเลย ซึ่งมันประหยัดแรงได้มากๆ ยกตัวอย่างเช่นสิ่งที่เราจะได้เห็นบ่อยๆ ก็อย่างเช่น การขยับของพวกเสื้อผ้าหรือทรงผมนั่นเอง เอ้ยอ่านั่นเองขอพักเบรกแป๊บนึงอ่ะนี่มาแต่เมื่อไหร่เราจะขยับได้ กูไม่ทำอ่าขอร้องละกูไม่ทำผมอยากขยับได้ กูไม่ทำขอนิดนึงไม่ทำเฟรมเดียวก็ได้ไม่ทำแล้วต้องไม่ทำเงินทำตามนั้นแหละทุกคน donate ให้ผมที ผมอยากขยับได้ donate ก็ดีนะ จะได้มีเงินทุนทำสักทีหมายถึงให้พวกเราขยับได้ ใช่ไหมจะใช่ไหม เอาไปทำ art เอ้ยกูว่าอะไร